สวัสดีค่ะ แฟนๆของ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้หมามาต้อยจะพาทุกๆคนมาชมความงามของต้นไลลัก ต้นไลลักหรือคนเยอรมันเรียกว่า Flieder ซึ่งแปลว่าสีม่วงนั่นเอง ไลลักหรือภาษาอังกฤษเรียก Syringa เป็นพืชดอกที่อยู่ในสกุลไซรินยา บางคนก็เรียกว่าต้นไซรินยา มีความหมายถึงความอ่อนเยาว์ ความถ่อมตัว ความมั่นใจ การให้ดอกไลลักกับคนที่คุณรักจะหมายถึงคุณยังคงรักฉันไหม ต้นไลลักเป็นพืชในวงศ์มะลิที่มีด้วยกันทั้งหมดราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สปีชีส์ เป็นพืชยืนต้นที่มีถิ่นฐานอยู่ในยุโรปและเอเชีย จะบานในช่วงเดือน พฤษภาถึงมิถุนายน ต้นไลลักเป็นพืชผลัดใบแบบพืชพุ่มหรือพืชต้นขนาดเล็กที่สูงตั้งแต่ราว สอง เมตรจนถึง สิบ เมตร และมีลำต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง ยี่สิบ เซนติเมตรถึง สามสิบ เซนติเมตร แม้ว่าดอกไลลักแต่ละดอกจะมีขนาดเล็ก แต่ดอกไม้ชนิดนี้จะผลิบานพร้อมกันจำนวนมาก เป็นช่อสวยงาม ส่งกลิ่นหอมชวนให้หลงไหล ยิ่งเวลายามค่ำคืนเย็นๆ ดอกไลลักจะส่งกลิ่นหอมลอยมาตามลม ทำให้รู้สึกสบายและผ่อนคลาย ดอกไลลักมีสีขาว มีสีชมพู สีแดงเข้ม และแน่นอนมีสีม่วงอ่อนหรือสีม่วงไลลักนั่นเอง และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับต้นไลลักที่หม่ามาต้อยเอามาฝากทุกๆคนในวันนี้นะคะ ไปชมความงามของดอกไลลักกันเลยค่ะ
หอมชื่นใจค่ะ ต้นต้นเดียวนะคะ หอมชื่นใจค่ะ ตอนกลางคืนเปิดประตูหน้าต่างออกมานี่แบบ หอมเย็นชื่นใจมาก เหมือนดอกเอ่อ เหมือนดอกไม้บ้านเรากลิ่นคล้ายๆกับดอก กาสะลองนะคะ หรือว่าดอกปีบใช่ กลิ่นหอมเหมือนดอกกาสะลองดอกปีบเลยค่ะ ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าดอกกาสะลองเนาะ ภาคกลางเขาจะเรียกว่าดอกปีบ กลิ่นหอมมากค่ะ หอมมาก ต้นต้นเดียวเนี่ยค่ะ นะคะ หลังบ้านนะคะ ต้นเดียวแต่ว่าหอมไปทั้งแบบทั้งโซนนี่นะคะ มาตอนนี้ คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านที่ประเทศไทย กลิ่นดอกกาสะลองหอมโหยหวนมาเปิดประตูหน้าต่างออกมาหอมจริงๆเลย เช้านี้ก็เลยลงมาดูว่าหอมดอกอะไร กลิ่นเหมือนดอกกาสะลองเลยค่ะ นะคะ สวยจริงๆค่ะ ชื่นใจ หอมเหมือนกินดอกกาสะลองเลยค่ะ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย